เอ้ย ขึ้นยังอ่ะ ไม่อยู่ดีมันก็หลุดเองน้องตึ้งมันขึ้นมาตึ้งแล้วก็หลุดเลย เน็ตเขายังไม่หลุดนะ แต่อยู่ในไลฟ์ก็หลุดเลย ขึ้นละแต่เป็นไลฟ์ใหม่นะ แค่มันมันรีมันรี มันรีใหม่หมดเลยอะ ไม่เป็นไรสามนาทีสุดท้าย ฉันจะใช้ให้คุ้ม หนึ่งนาทีแล้วนี่ ไอ้ปั๊บไหนมึงอยู่ไหน
ดูอะไรวะนี่ไงนี่ไงนี่ไงตัวนี้
เย่ เย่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  นี่ไงไลฟ์กลับมาแล้วน้องใช่ไหม ได้ไหม ห้าสิบห้าสิบคืออะไร
เจ็ดวิเจ็ดวิ
อ๋อนี่ไม่ได้กดตอนเจ็ดนาทีพอดีปะเจ็ดวิ
เจ็ดวิปุ๊บ อุ้ย
หกจุดอะไรนะ
อุ้ยเก้าจุดแปดจุดสองเก้า
กดที่เจ็ดวิเหรอ
อันนี้ของไอ้ปั๊บเนี่ย
ชิว
เอาดีๆชิวๆเลยเหรอ เป็นอ๋อ
ๆเฮ้ยเท่ากัน
ไอ้โต้จะลงไลฟ์แล้วเหรอ
หึ
โต้จะลงไลฟ์แล้วเหรอ
ใกล้ลงละ
ว่าเมื่อกี้คือ
เสียงซีบิวชัวร์
ฮะ
หกวิเหรอ เฮ้ย
อ้าวเมื่อกี้โต้บอกจะลงไลฟ์อะไรอะ
ไม่ไม่ใช่ใช่จะลงแล้วนะ ใกล้จะลงละ
ของนี้หมายความว่าไง
อ้าวยังไม่ลงอีกเหรอทำไมอะ
นี่ไงมันจะอีกห้าสิบสองวิ
อ๋อ
ไง
เฮ้ยนี่ไงกูเซียนกว่ามึงเว้ยไอ้ป๊าบ
มันขึ้นที่อะไรมา
เฮ้ยหกวิใช่ไหม
อ๋อ
น้องต้องแอดหก อยู่ดีมีเสียงโดเนทมานี่หามาเนาะ
ไม่ต้อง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 มีตอนนี้
ต้องเจอแล้วเหรอแล้วก็
ฉันจะปิดไลฟ์เลย
โดเนท หกวิ
ไอ้ปั๊บลาวหนึ่ง ลาวเบิร์น
อุ้ย
อุ้ยกดไว้ไปหน่อย
อุ้ยมึงโหดจังมั้ง
อยากไลฟ์ไมค์ครับอ่ะโตโต้
กดไว้ไปหน่อย เนี่ยห้าสี่สามสองหนึ่งเนี่ยลงเลย
อยากไลฟ์ไมค์ครับอ่ะวันพรุ่งเนี้ย
ไม่แต่ปั๊บมึงหาของกูอย่างเงี้ยแล้วกูปิดเลย timestamp นี่ไม่รับ donate แล้ว ปิด timestamp เลย แป๊บนึงนะอ่าขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้ครับ ไม่รับ donate นะ donate มาอย่างนี้คือรับเงินฟรีครับ ไปละ เจอกันพรุ่งนี้ครับ เจอเอ้ยไม่ใช่ เจอกันวันอื่นครับ วันที่สามกุมภานะ ไว้เจอกัน เจอกัน